กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องจ้า มาพ้อกับแพรวาในช่อง YouTube มื้อนี้เป็นมื้อแรกจ้า แพรวาสิมาสอนภาษาอีสานวันละคำจ้าทุกๆคน สำหรับมื้อนี้ขอเสนอภาษาอีสานวันละคำ คำแรกมื้อนี้ขอเสนอคำว่า ฮีดจ้า ฮีดแปลเป็นภาษากลางว่า รีดจ้า ขอยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น ลูกเข้าห้องน้ำสิไปแปรงฟัน ยาสีฟันเลยหมด ก็เลยฮ้องบอกแม่ว่ายาสีฟันหมดแล้ว แม่เลยบอกว่าให้เอามือฮีดก่อนลูก มื้ออื่นจั่งซื้อใหม่ว่าซั่น แม่บอกว่าให้เอามือรีดใช้ก่อน พรุ่งนี้ค่อยซื้อใหม่ค่ะทุกๆคน คำว่าฮีดแปลเป็นภาษากลางว่ารีดจ้ะทุกคน สำหรับภาษาอีสานวันละคำมื้อนี้แพรขอฝากไว้เพียงเท่านี้ มื้ออื่นพ้อกันใหม่ทุกวันวันละคำจ้ะ สำหรับภาษาอีสานวันละคำ สำหรับมื้อนี้แพรวาขอสวัสดีจ้า